ครับเดี๋ยวนี้จะมา แนะนำวิธีการ ถอดถ้วยมิกตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรก ให้ถอดสายยาง ดึงออกนะครับ เวลาถอดให้ถอดทั้งชุดนะครับ เอ่อไม่แนะนำให้ถอดทีละชิ้นนะครับ ดึงออกนี้ไม่ได้นะครับ พอถอดสายยางเสร็จ ให้หมุนตัวล็อกไปทางขวานะครับ แล้วก็ดึงออกตรงๆนี้นะครับ แล้วก็ถอดอันนี้ก็ถอดได้นะครับ ถอดออกมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่เข้าเหมือนเดิม โดยเวลาใส่ เอ่อจะมีท่อตัวนี้ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดท่อด้านล่างตรง แต่ตัวนี้ไม่ตรงให้เราหมุน หมุนหานิดนึงครับ พอด้านบนตรงแล้วเราก็มาดูด้านล่าง ด้านล่างสองฝั่งนี้ก็ต้องให้ตรงนะครับ แล้วพอใส่ตรงก็จะ เข้าไปสุดพอดีแล้วก็หมุนตัวล็อกมาทางซ้าย ให้สุดนะครับ แล้วก็เสียบสายยาง